วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมศึกชิงแชมป์มวยไทยหญิงในรุ่น 57 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงเอลิซาเฟเทค อายุ 20 ปีจากประเทศแคนาดา กับคู่ต่อกรของเขาวันนี้ก็ฝ่ายน้ำเงินก็คือซาร่าโกเฮียอายุ 30 ปีจากสหรัฐอเมริกานะครับ อายุต่างกัน 10 ปีเลยนะครับ 20 ปีกับ 30 ปี เอลิซาสูง 168 ซาร่าสูง 172 เซนติเมตรนะครับ ก็มาชิงแชมป์กันในวันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายได้แชมป์ไปนะครับ เอลิซากับซาร่านะครับ ก็จะเรียกสั้นๆว่าลิซ่ากับซาร่าดีกว่านะครับ สั้นดีจำง่ายดี ก็ฟังกติกากันเสร็จแล้วนะครับ ก็กรรมการบอกชกได้เลย มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ใครจะเป็นคนคว้าเข็มขัดไปในวันนี้อ้าวลิซ่าเตะมาก่อนซาร่าก็เตะคืนลิซ่าเตะซ้ายเตะเตะสองครั้งซ้อนเลยหมัดฮุบมาลิซ่าซาร่าก็เตะเข้าไปเหมือนกันสหรัฐกับแคนาดานะครับโอ้เตะไปจับขาได้ไม่มีลิซ่า1-2เข้ามาเอาแทงเขาซาร่าแทงเขาแทงเขาอีกครั้งหนึ่งเหวี่ยงมาโอ้ฟันศอกซาร่าเตะไปลิซ่าเตะมานะครับ <coughs> เอาหมัด1-2เข้ามานะครับ1-2เข้ามาเตะมาซาร่าเตะมาลิซ่าเดินไปลิซ่าเตะเจาะยางขึ้นเหมือนกันมา1-2โอ้โดนหมัดสวนล้มลงไปเลยนะครับกรรมการต้องนับแล้วนะครับซาร่าโดนหมัดสวนเข้าไปนะครับ โอ้หมัดของเอลิซ่าเร็วกว่านะครับ โดนเข้าหน้าเต็มๆเอาการนับแปดเอามาลุยต่อเลยลิซ่าเดินเข้ามาหมัดสองเข้ามาหมัด1-2เข้าไปจับขาได้หมัดสวนมา1-2เข้าไปหมัด1-2เข้าไปซาร่าก็หมัดสวนมาเหมือนกันนะครับเอาเดินเข้าไปหมัดข้างหน้าหมัดเข้าหน้า1-2เข้าหน้าเลย1-2เข้าหน้าโอ้หน้าหงายไปเลย1-2เข้าหน้าโอ้จะเผด็จศึกได้ไหมวัน1-2เข้าไปดันหน้าไว้ดันหน้าไว้ดันหน้าไว้แทงเขาแทงเขาอีกครั้งหนึ่งโอ้มีการอ่อนไปแล้วนะครับซาร่าลิซ่าก็โอ้ซาร่าหมัดสองมาลิซ่าก็หมัดสวนเข้าไปเหมือนกันต่างคนต่างโดนอยู่นะครับ ตอนนี้ลิซ่าเตะมาลิซ่าหมัด1-2เข้าไปซาร่าวนมาโอ้ลิซ่า1-2 1-2เข้าหน้าเข้าลำตัวเลย มีการเป๋ไปแล้วครับเอายกนี้ต้องประคองให้รอดแล้วซาร่าลิซ่า1-2เข้าไป1-2เข้าไปโอ้1-2เข้าหน้า ดันไว้ ดันหน้าไว้ ดันหน้าไว้ฟันศอกโอ้เป๋ไปนะครับ เกือบสุดเกือบจะทรุดลงไปเลยครับอ้าวลิซ่าเดินมาลิซ่าเดินมา1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าดันไว้ ดันไว้ครั้งแทงเขาแทงเขาแทงซาร่ากันไว้ แทงเขาอีกครั้งหนึ่งแทง ดันไว้ หมัดยับมาเตะมา1-2เข้าไปโอ้ดันหน้าไว้ดันหน้าไว้หนึ่งขอหมัดเข้าลำตัวแทงเขาอีกครั้งหนึ่ง ลิซ่าก็พยายามจะเผด็จศึกนะครับสอดมือมา แทงเขาได้ไหมแทง ลิซ่าก็แทงนะครับ กรรมการแยกมา โอ้ใช้ยกหนึ่งเท่านั้นนะครับโดนหมัดแล้วลิซ่าเดินไปยับหน้าเอาซาร่าก็หมัดสวนลงมามัน1-2มาสวนมาเตะมาลิซ่าเดิน1-2เข้าลำตัวเข้าหน้าเลย หมัดทุ่มมาโอ้ ซาร่าถีบไว้ซาร่า1-2มาเหมือนกัน แทงเขาลิซ่าแทงเขาโอ้ดันลงไปเตะแล้วโอ้เสียหลักเตะแล้วเสียหลักลุกขึ้นมาไม่มีอะไร เตะแล้วเสียหลักมันดันจ้าเข้าไปเอาหมดยกที่หนึ่งโอ้เลือดเต็มหน้าเลยครับเลือดนองบางทีแล้วมาดูยกสองกันเลย เตะว่า หมัดทุกเข้าไป กดเขาได้แทงเขาแทงเขาโอ้ยัดเข้าไป ซาร่าก็เตะมาลิซ่าหมัดยัดเข้าไปต่างคนต่างยับมาเอ้ายังวืดอยู่เตะมา1-2สวนไป ซาร่าฟันศอกมาเตะมา ลิซ่าโอ้หมัดยับแลกกันนะครับ โอ้โคตรดุเดือดเลยนะครับไม่หยุดยั้งเลยต่างคนต่างลุยซาร่าเตะเข้าไปซาร่าเตะไป ลิซ่าก็หมัดสวนออกมา โอ้เป็นซาร่าเดินลุยนะครับยกสอง1-2ข้างหน้าแทงเขาแทงเขาอ๋อแทงขึ้นเหมือนกัน เตะคืนเหมือนกันจับขาได้ไม่มีอะไร ลิซ่าถีบไป ลิซ่าเดินเข้าไป1-2สวนมาเตะมาซาร่าโอ้ลิซ่าก็หมัดสวนขึ้นไปเตะแทงเขาไปซาร่าแทงเขาอีกครั้งหนึ่งลิซ่าเตะมาจะ1-2เข้าไป1-2เข้าไป ต่างคนต่างโดนโยซาร่าโดนนะครับเป็นซาร่ายังโดนอยู่ เอากอดคอได้ไม่มีอะไร ซาร่า1-2เข้าไป1-2ข้างหน้าไป ลิซ่าเดินบุกมาจับมา1-2ไว้ยับยับยับไปโอ้โดนหมัดเลยซาร่าหมัดทุบไปถีบไว้เตะมาหมัดทุบไปหูหมัดทุบไปกอดคอแทงเขาเลือแทงเขา ซาร่ากำจับไปเตะไปจับขาได้มันมี แทงเขา ไม่มีอะไรกรรมการก็แยกมานะครับแยกมากอดกันนานไป ลิซ่าเดินไปซาร่ามา1-2มา ลิซ่าก็จะไว้เตะมาหมัดเข้าลำตัวหมัดทุกข้างหน้าโอ้ ตอนนี้เป็นลิซ่ายังทำงานได้ดีกว่าโอ้หมัด ของซาร่าก็เข้าหน้าเหมือนกันหมัดกระแทกยัดเข้าไป ยัดเข้าไปยัดเข้าไป ลิซ่าเดินไปหมัดสองข้างหน้า แทงเขาซาร่าแทงเขาแทงเขาโอ้แทงเขาเต็มๆ3ดอกซ้อนเลยถีบไปครั้งหนึ่ง ลิซ่าเดินมายัดเข้าหน้าเลย ยับเข้าไปหน้านะครับเพื่อให้แผลมันแตกกว่าเดิมนะครับก็เลือดจมูกยังไหลอยู่นะครับของซาร่าลิซ่าก็ แทงเขาอ๋อ แทงเขาเขาดันไว้ดันไว้กรรมการแยกมา โอ้ ยังลุยกันไม่หยุดนะครับเรี่ยวแรงยังดีกันทั้งคู่นะครับหมัด1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้า1-2เข้าไปก่อนไว้ซาร่าแทงเขาลิซ่าแทงเขาโอ้ซาร่าแทงลิซ่าเตะไปหมัดมา หมัดมา ลิซ่าเดินมาหมัดซาร่าก็หมัดสวนไปเตะวืดไป ลิซ่าเดินมาโดนถีบไว้ หมัดหนึ่งสองเข้าไปหมัดหนึ่งสองเข้าไป ลิซ่า ฟันศอก ซาร่าแทงเขาผลักไปแทงเขาขึ้น ฟันศอกโอ้ซาร่าฟันศอกเข้ามาด้านหน้าไว้ฟันศอกครั้งไม่โดน ลิซ่าหมัดฮุกเข้าไปซาร่าก็เตะสวนมาหมัดฮุกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งกระแทกเข้าไปหน้าเลยหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าโอ้ ซาร่าเริ่มเป๋อีกครั้งหนึ่งซาร่าก็หมัดสวนออกมาอยู่ หมัดฮุบออกมาซาร่าหมัดเข้าตัวเอาหมดยกที่สองโอ้ แค่ยกที่สองลุยกันดุเดือดนะครับ ผ่านไปยกที่สองมาดูยกที่สามกันเลยหมัดหนึ่งสองเข้าไปฟันศอกสวนไป ลิซ่าฮุบมา ลิซ่าเตะไป กอดไว้แทงเขาซาร่าแทงเขา ดันไว้ สอดแสนมาฟันศอกเตะไปหมัดทุกมาโอ้ต่างคนต่างฮุบโดนหน้าทั้งคู่นะครับเตะมาซาร่าก็ โดนถีบออกไปลิซ่าเตะโอ้หมายกันคอเลยจับขาได้ไม่มีอะไรเตะหมัดแทงเขาซาร่าแทงเขาแทงเขาแทงเขาโอ้ซาร่าแทงเขาซ้อนๆเลยอ้าวลิซ่าดันไว้ กรรมการแย่งมา วงในรู้สึกยังจะเป็นของซาร่านะครับซาร่า หมัดทุบเข้าไป อ้าว หมัดต่างคนต่างกระแทกหมัดยังซาร่าเตะไปเตะไปหมัดทุบหนึ่งสองโอ้หมัดลิซ่าเข้าหน้าเลยลิซ่าหมัดทุบเข้าหน้าอีกครั้งหนึ่ง หมัดของซาร่าเลื่อนไปเตะมาหมัดเข้าหน้าต่างคนต่างโดนกอดเข้าได้แทงเขาโอ้ต่างคนต่างแทงเลยแทงเขาเตะมาหมัดมาลิซ่าหมัดหนึ่งสองข้างหน้า หมัดหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าดันเข้าไป แทงเขา ดันไว้ฟันศอกฟันศอกขึ้นเหมือนกันเตะมาลิซ่า ซาร่าก็หมัดสวนไปหมัดฮุกเข้าไป ลิซ่าหมัดมาซาร่าก็หมัดมาเตะไปกอดเขาได้แทงเขาแทงเขาไปโอ้ตอนนี้เลือดของซาร่ายังไหลไม่หยุดนะครับ ยังเดินดูได้อยู่โดนถีบไว้แต่ไม่เป็นไรเดินมาซาร่าเตะ โอ้ต่างคนต่างโดนหมัดฮุกเข้าไปฮุบหนึ่งสองเข้าไป เตะประจอยางหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้า ต่างคนต่างโดนนะครับตอนนี้ซาร่ากอดไว้ซาร่ากอดไว้แทงเขา อ้าวแทงเขา ยับไว้ลิซ่าก็ยับไว้ซาร่าหมัดโอ้หมัดคว่ำไปทั้งสองถีบไว้ซาร่าที่มันหมัดฮุบสวนกันอีก โอ้ต่างคนต่างโดนอยู่นะครับหมัดฮุบนี่โดนทั้งคู่ ซาร่าเดินมาเตะมาลิซ่าหมัดสวนไปโอ้เตะมา เตะมาอีกครั้งก็โดนหมัดของลิซ่าสวนไปแล้วถีบไว้ซาร่าถีบไว้เดินมาหมัดหนึ่งสองข้างหน้ากอดคอได้ แทงเขาแทงเขาโอ้ต่างคนต่างแทง มาดูแทงเข้ากัน ซาร่าแทง อ้าวกรรมการก็แยกมานะครับ มาสู้กันกลางเวที ลิซ่าเดินมา ถ้าซาร่าไม่เข้าก็ลิซ่าจะเดินมาเตรียมมาจับขาหมัดเข้าหน้าไปหมัดหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าก็เขาแทงเขา ด้านหน้าไว้ด้านแทงเขาลิซ่าแทงเขาฟันศอก ซาร่าก็บัดสอง ศอกสวนมาก็เขาได้ แทงโอ้ มวยคู่นี้ สู้กันแบบ ไม่หยุดนะครับไม่ให้หายใจกันเลย เดินลุยกันตลอด ยับไว้เทโอหมัดเข้าหน้าลิซ่าหมัดเข้าหน้าด้านหน้าไว้ ด้านหน้าไว้แทงเขาซาร่าแทงเขา อ้าว เวียงมา ไม่ล้มนะกรรมการก็แยกมา แยกมามาสู้กันกลางเวที เตะไปเลยหมายความว่าหมัดเข้าหน้าเลยลิซ่าโอ้หมดยกที่สามไป เราหมดยกที่สาม มาดูยกที่สี่ต่อเลยแทงเขา อ้าวแทงเขาลิซ่าแทงเขาแทงเขาซาร่าก็แทงอ้าวแทงซาร่าแทง โอ้ต่างคนต่างโดนนะครับ มากรรมการบอกว่าระวังมือจิ้มตานะครับโอ้ถีบไปโดนหมัดฮุกเข้าหน้าโอ้หมัดฮุกร่วงลงไป แต่ไม่เป็นไรรีบลุกขึ้นมากรรมการไม่นับนะครับ แข็งยังไม่สนนะยังดูอยู่เดินมามาถึงสองข้างหน้า ลิซ่าเดินมาหมัดฮุกเข้าไป แทงซาร่าแทงเขาเอาดันลงไป ซาร่าแทงลิซ่าแทง ดันหน้าไว้ฟันศอกซาร่าฟันศอกไปลิซ่าแทงเขาโอ้กรรมการแยกมายังไม่ให้หายใจนะครับพอกรรมการบอกยกเขาก็ลุยเลยทีไว้ซาร่าทีไว้ซาร่าเตะเอาวืดไปลิซ่าหมัดฮุบไปซาร่าเดินเข้ากอดคอแทงเขาแทงแทงต่างคนต่างแทงแทงแทงโอ้แทงยัดเข้าไป ยัดเข้าไปดันไว้เลยลิซ่า โอ้ยังหนุ่มกว่ายัง ไม่เห็นความแตกต่างระหว่างอายุนะครับ มัดฮุบเข้าไปหนึ่งสองไปเดินไป โอ้หมัดฮุบเป๋ไป ซาร่า เป๋ไปนั่นโดนถีบไว้เอาลิซ่าหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้ายัดเข้าไป ก็แทงเข้าไว้ดันไว้ไม่มีอะไรกรรมการแยกมา โอ้กรรมการเบรกนะครับพักยกนั้นเลือดไหลมากนะครับ เลือดนองเวทีเลยตอนนี้ เลือด จมูกออกนักนะครับ ออกมากเลย ให้แพทย์สนามดูนะครับรอแพทย์สนามเอาไม่มีอะไรชกต่อได้กรรมการให้ชกต่อแพทย์สนามให้ชกต่อได้ก็ลุยเลยนะครับ แทงเขาแทง แทงเข้าไปซาร่าแทงแทงเข้าไป แทงเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเอาเวียงมา อ้าวลิซ่าเดินไปโดนถีบไว้ เดินมามันสองฮุกเข้าไป หมัดทุ่มไป โอ้ซาร่าก็สู้มาเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไปถอยหมัดกับเตะแลกกันเอาเดินเข้ามาลุยเข้ามา ใจสู้จริงๆนะครับ เลือดไหลนี่ก็ไม่หยุดก็ยังเดินลุยอยู่ครับ ยัง ถึงเรี่ยวแรงจะ มีไม่มาก แต่ก็ยังลุยครับเอาลิซ่ามันน้องเข้าไปแทงเขาแทงเขาซาร่าก็แทงแทงด้านหน้าไปศอกฟันศอกขึ้นเหมือนกันอ๋อดันลงหลุดลงมา ซาร่าเดินไปเตะไปหมัดไปอ๋อลิซ่าก็สวนมาเอาถีบไว้ ลิซ่าฮุบเข้ามาเหมือนกันซาร่าก็หมัดฮุบไปซาร่าเดินไป หมัดทุบเข้าหน้าเหมือนกันโอ้ต่างคนต่างโดนนะครับกระแทกหมัดยับเข้าหน้ากันโอ้เตะมาก็หมัดสวนกันไปเลยมวยคู่นี้ทันกันเลยน่าจะมีไฟสองนะครับแบบนี้ยังโซซีกันอยู่ซาร่าไปพลาดท่าแค่ยกหนึ่งครั้งเดียวนั่นเอง ถีบไว้ ซาร่าเดินมาโดนเตะโอ้หมัดวืดไปซาร่ารู้สึกว่าจะเรี่ยวแรงจะ หมดไปแล้วครับ หมัดเริ่มวืดแล้ว เดินเข้าไปซาร่าเตะลิซ่าเตะมาหมัดสองข้างหน้าต่างคนต่างโดนเตะขึ้นเหมือนกัน ซาร่ายังเดินเข้าไปอยู่ลิซ่าหมุนไปเอาหมดยกที่สี่นะหมดยกที่สี่ โอ้เรี่ยวแรงนี่ยังไม่หมดนะ มาว่ากันต่อยกสุดท้ายยกที่ห้าใครจะได้แชมป์เข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือแคนาดาวันนี้ ซาร่าเดินไปบุกเข้าไปเตะไปจับก็ได้ไม่มีอะไร ซาร่า1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าลิซ่าก็หมัดสวนมาเหมือนกันถีบไว้ซาร่าถีบไว้ หมัดไปโอ้เวืด ลิซ่าเดินไปลิซ่าเตะไปโอ้ซาร่าหมัดสองมาถีบไว้ ซาร่าหมัดสองข้างหน้า1-2ข้างหน้าเตะไป ลิซ่าหมัดมืดว่าหมัด1-2ข้างหน้าซาร่าหนึ่งไปโอ้ยกนี้ แรงในถีบไปเลยซาร่าเตะมา ลิซ่า ก็หมัดสวนมาซาร่าบุกเข้ามา ลิซ่าก็ยับแล้วหมุนลงไปแล้วครับซาร่าหมัด1-2เข้าไปเตะไปโอ้เตะวืดแล้วโดนเตะสวนมาซาร่าหมัดเข้าไปลิซ่าหมัดสวนมากันโอ้เลือดยังไหลเต็มหน้าอยู่เหมือนเดิมนะครับพอลุยมาเอา1-2ข้างหน้าโอ้วืดไป ซาร่าหมัดเข้าไปก่อนว่าแทงเขาแทงเขาโอ้แทงเขาเต็มๆเลยฟันศอกอีกครั้งหนึ่งฟันศอกอีกครั้งหนึ่งแทงเขาแทงเขา แทงเข้าไป กรรมการแยกมาแยกมา แรงยังไม่ตกมากนะครับยังสู้ได้อยู่ซาร่า แต่เสียเลือดไปมากครับหมัดเข้าลำตัวโอ้โดนหมัดฮุกเข้าหน้าเลย หมัด1-2ข้างหน้า1-2ข้างหน้าโอ้ซาร่ายังฟันศอกเข้าไป ลิซ่าหมัดวืดไปซาร่าเตะมาโอ้ ปัวแป้เตรียมทีแล้วแต่ละคน หมัดเริ่มไม่ค่อยมีน้ำหนักแล้วหมัดวืดไปก่อนก็ได้ แทง ดันไว้แทงเขาไม่ได้จะเตะไม่ถึงเอาทีไว้ซาร่าทีไว้ลิซ่าเตะเข้าไปลิซ่าหมัดเข้ามาโอ้หมัด สอดมือกรรมการแยกมาแทงเขาไม่ได้กรรมการแยกมา มาบ้านกลางเวที ยกห้าแล้วยังไม่ผ่อนนะยังเตะมาลิซ่าเตะมา1-2เข้าหน้ากอดคอไว้ดันไว้แทงเขา ดันไว้หลุดออกไปแล้วไม่มีอะไร เดินมา ซาร่าเข้ามาหมัด แทงเข้าไป แทงยาวเข้าไปทีไว้หมัดทั้งสองไป แทงเขาโอ้แทงเขายัดเข้าไปแทงเขาอีกครั้งหนึ่งยัดเข้าไปโอ้ฟันศอกอีกครั้งหนึ่ง แทงเขาให้พอฟันศอกแล้วซาร่าซาร่ายังเดินเข้าไปลิซ่าเตะมาหมัดฮุบมา ถีบไปซาร่าถีบไปเตะไปหมัดหนึ่งสองข้างหน้าโอ้หมัดเขาเต็มๆเลย ซาร่ายังไม่ หมดแรงเท่าไหร่นะยังสู้อยู่ ถึงเลือดจะไหลก็เดินนะโอ้หมัดกระแทกเข้าไปลิซ่าหมัดหนึ่งสองมาหนึ่งสองมา กอดคอไว้ซาร่ากอดคอไว้ แทงเขาโอ้แทงแล้วดันไว้ ผลักออกไป อ้าวซาร่าเดินมาไหม ลิซ่ายับไป ซาร่าแทงเขาเข้ามา หมัดทุกมาก่อนเขาได้แทงเขาแทง อ๋อกรรมการแยกมา ว่านกลางเวที ลิซ่าเดินเข้าไปเตะไปหมัดไป ถีบไว้โอ้ถีบกระเด็นเลย หมดยกที่ห้านะครับ โอ้หมดที่ห้า มันน่าจะมีไฟล้างตาครับ มาดูว่า ผลคะแนนจะเป็นยังไงใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ มาดูผลคะแนนเลย กรรมการรอฟังคะแนนอยู่นะครับ เป็น เอลิซาเฟเทคเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างเอกฉันท์นะครับ 48-46 ได้แชมป์ในรุ่น 57 กิโลกรัมไปครองนะครับ เอลิซาเฟเทคนะครับ ชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์เลย ก็พร้อมรับเข็มขัดแชมป์ไปนะครับ คาดเข็มขัดแชมป์อย่างเท่เลย เอลิซาเฟเทค